สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอตัวร้ายเกม PES นะครับ ตัวร้ายวันนี้ก็คือเคิเอซ่า บิดเคอร์เลอร์นะครับผม เป็นไงไปดูกันครับ มาดูจังหวะนี้ครับ แล้วเขาปั่นโค้งบอลชนเสาครับ แล้วจะซ้ำโอติดขาครับ โอ้โหไม่ได้ครับ เคลียร์เคลียร์ไปก่อน โอเคสวย แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหหลุดไปเลย เคซ่ากุมหัวเลยทีนี้ นี่ดูครับ โยกมา แล้วก็เข้ามุมไม่มีใครเข้านี่ปั่นออกไปเลย แล้วมาดูปั่นโอ้โหติดครับติดเซฟของทางนิกโป๊ปของเราครับ และเขาส่งมาจ่อๆแบบนี้ ฮะยิงออก และเขายิงเอง โอ้ยยังติดเซฟครับ นิกโป๊ปผมยังเหนียวแน่นเหนียวหนึบ อย่างกับกาวซีเมนต์ปูนขัดส้วมครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ จังหวะสุดท้ายของเคิเอซ่า เคิเอซ่าได้บอล และนิกโป๊ปออกมาและยิงลูกนี้เรียบร้อย